อีกสักรอบก็แล้วกัน พี่มีนสวัสดีครับ What's up bro สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ก็สวัสดีครับ เชิญนั่งครับเชิญนั่งแม่ ก็ต้องขอสวัสดีทั้ง 4 ท่านเลยนะครับ เดี๋ยวเราได้พูดคุยกันครบทุกคนแน่นอน แต่ว่าขอเริ่มต้นที่นักแสดงของเราก่อนแล้วกันนะครับพีพีและก็บิวกิ้นฮะเป็นยังไงบ้างกับกระแสตอบรับของซีรีส์ part 1ที่ผ่านมา
ฮัลโหลครับอ๋อโอเค ก็ มันพูดยังไงอ่ะมัน
เอ้ยหันไปข้างเอ้ยหันไปขอความช่วยเหลือดิ
ตื้นตันครับมันเหมือนเวลาตอนที่เราไปถ่ายกันเราเหมือนกับว่าเราตั้งใจแล้วก็เหนื่อยกันมากๆหมายถึงรวมถึงทีมงานทุกๆคนทุกๆฝ่ายด้วยเลยครับพอเราเห็นเหมือนวันนี้เรามาอยู่ตรงนี้แล้วเราเห็นคนที่ เหมือนกับว่ามารอดูการแถลงข่าว part 2มาให้กำลังใจเรามัน อยากให้เราแบบอยากจะทำต่อๆไปอะไรเงี้ย
ครับ แล้วพี่พีนะครับรู้สึกไงบ้าง
ที่จริงก็ที่จริงดีใจมากๆนะครับที่ แฟนๆชอบซีรีส์ของเราขนาดนี้แล้วก็เป็นกำลังใจให้พีสำหรับ part 2ด้วยครับ
เป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่ด้วยนะครับใน part ที่2โอ้ทั้งสองคนนี้พูดไปน้ำตาจะไหลไปกันแต่ละคน <laughs> มันจะลื้นมันจะลื้นเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเพิ่งผ่านโชว์ในช่วงตอนเช้าไปด้วย ทั้งสองคนเป็นโชว์ที่ผมไม่ได้เข้าไปดูแต่ว่าเช็คกระแสใน
ครับ
Twitter มันสวยงามมาก
เป็นยังไงมันยังไงสวยงามไงครับ
เอาหมายถึงไฟบนเวทีเนี่ยบ้ากินหมายถึงการแบบร้องเพลงการขึ้นคอนเสิร์ตของเธอทั้งคู่เนี่ยมันสวยงามมันจับใจมัน
อ๋อ
touching มากๆนะครับพรุ่งนี้รอบไหนรอบไหน
พรุ่งนี้ก็จะเป็น รอบเย็นครับ
รอบเย็น
รอบเย็น
พรุ่งนี้รอบเย็นนะครับเจอกับพี่บิวกิ้นอีกครั้งแน่นอนนะฮะมาถามพี่บอสบ้างนะครับ
ครับ
ผู้ซึ่งรอดตัวหวุดหวิด
จากการโดนเผา
<laughs> แฟนๆทั่วประเทศไทยใน Twitter ต่างเพ่งเล็งพี่เป็นอย่างยิ่ง ว่าพี่บอสจะปลอดภัยหรือไม่แต่สุดท้ายอ้อปลอดภัย
ปลอดภัย
ปลอดภัยว่ะเฟี้ยงรอดไปนะครับคือทำไมถึงเรียกว่า part 2ครับพี่บอสทำไมถึงไม่เรียกว่า season 2อะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเค พี่เท้าความนิดนึงเนาะ
ได้ครับ
จริงๆแล้วโปรเจกต์นี้ครับตั้งแต่ตอนที่พี่เริ่มทำจริงๆแล้วมันมี10 EP ตั้งแต่แรก แต่ว่าด้วยเนื้อหาที่พี่คิดเนี่ยตอนแรกอ่ะคือตั้งใจเห็นความสัมพันธ์ของเด็กผู้ชาย2คนนี้แหละตั้งแต่มัธยมเปลี่ยนผ่านเป็นมหาลัยตั้งแต่ตอนยังไม่เป็นแฟนจนกระทั่งเป็นแฟนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ เออ ใช้ไปเลยคำนี้ไหนๆจะขอกันแล้วใช้ให้เต็มปาก
เป็นแฟน
เป็นแฟนกัน จบ
เป็นแฟน
จบเจ้า
ซึ่งแล้วพอพี่แบบไปคุยกับทาง LINE TV คุยกับพี่ยงพี่ปิงอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนื้อหาเราลองทำแบบลองทำรูปแบบใหม่ดีไหมแบบแบ่งเป็น
ครับ
part
อ๋อ
อย่างละ5ตอนอะไรเงี้ยก็เลยกลายเป็น
ครับ
part 1อ่ะจะเป็นมัธยมแล้วก็ part 2ก็จะเป็นมหาลัย
ครับแสดงว่าพี่บอสเนี่ยก็ตั้งใจไว้แต่แรกแล้วแหละว่าจะมี10ตอนแต่ทีนี้เนี่ยอยากที่จะเล่าในอีก way นึงก็เลยแบ่งเป็น
ใช่
5-5 ไป
ต้องครับ
ซึ่งแบ่งชัดเจนคือ part แรกก็เป็น part ที่เป็นมัธยมปลาย
อ่า
ส่วน part ที่2เนี่ยก็จะคือเข้าสู่ช่วงมหาลัยทีนี้มาถามพี่มีนบ้างนะฮะต้องกลับไปถามพี่บอสก่อนว่าแล้วทำไมพี่บอสถึงได้สละการเป็นผู้กำกับครั้งนี้เนี่ยใช้คำว่าสละพี่มีนให้กับพี่มีนล่ะครับ
อ่า ครับก็จริงจริงๆแล้วการทำงานเนาะเราต้องทำงาน2 part ไปพร้อมๆกันอะไรเงี้ยช่วงเวลาที่พี่กำลังทำ part 1อยู่ part 2มันต้องดำเนินการต่อไป
ครับ
นะเราเลยจำเป็นที่จะต้องมีผู้กำกับอีกหนึ่งคนแล้วการที่จะมีผู้กำกับอีกหนึ่งคนเนี่ยมันก็ต้องการรสชาติอีกแบบนึงถูกไหมอ๋อมันจะได้แบบสนุกสนานยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่านึกถึงพี่มีนกันพี่ยงพี่ปิงเขาก็เลยแนะนำมาอะไรเงี้ยเพราะ
ครับ
ผลงานที่ผ่านมาของพี่มีนนะครับก็คือเขียนบทเลือดข้นเขียนบทน้องพี่ที่รักแล้วก็ล่าสุดก็คือเขียนบทซีรีส์ฉลาดเกมโกงด้วย
อ๋อ
ก็เลยแบบชวนพี่มีนมาทำดีกว่าอะไรเงี้ย
ครับก็คือพี่มีนเนี่ยผ่านการเขียนบทที่ หนักหน่วงคือต้องบอกว่า process ของการเขียนบทของแต่ละเรื่องเนี่ยเป็น process ที่ค่อนข้างที่จะใช้สมองแบบ รีดเค้นแต่ละคำออกมาเลยซึ่งพี่มีนครับทีนี้มาเป็นผู้กำกับ มันแบกรับความกดดันขนาดไหนครับพี่
กดดันมากฮะ
กดดันมากฮะเพราะทีนี้คือบ้านพี่บอสปลอดภัยบ้านนาดาวยังปลอดภัยอยู่ในตอนนี้แต่พอ
กดดันมาก
part 2 on ไปสักตอน2ตอน กลัวแทนนะฮะสงสัยต้องทำประกันอัคคีภัย นะครับพี่มีน มันก็กดดันบ้างเป็นธรรมดาทีนี้อยากจะถามว่าเราทั้งหมดเนี่ยครับจะได้เห็นอะไรบ้างในแปลรัก part 2นี้ครับพี่มีน
ก็ถ้าตาม part หนึ่งมาก็จะรู้นะฮะว่ามันก็จะแบบ มาเข้ามหาวิทยาลัยเราก็จะได้เห็นชีวิตเขาในมหาวิทยาลัย แล้วก็ที่กรุงเทพ ในฐานะแฟน
หลักๆประมาณนี้คือเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ช่วงมหาลัยและก็เปลี่ยนเมืองด้วยจากภูเก็ตมาเป็นกรุงเทพมหานคร
เปลี่ยนบรรยากาศใหม่
เปลี่ยนบรรยากาศใหม่นะฮะแล้วก็เป็นแฟนกัน ดูว่าเป็นยังไงนะครับทีนี้ถามแทนทุกคนที่อยู่ที่นี่เลยคือผมเดาใจนะว่าเอ๊ะพี่มีนคะมันจะจบแบบ happy หรือเปล่าตัวละครใหม่ๆเนี่ยจะเพิ่มเข้ามาไหมน้องบาสยังอยู่หรือเปล่าได้เจอเปล่าเข้ามหาลัยที่เดียวกันหรือเปล่าใช่ไหมอยากรู้ใช่ไหมฮะ ผมยังอยากรู้เลย พี่มีนอยากรู้ไหม
อยากรู้เหมือนกัน
เอ้ยพี่มีนอยากรู้ไหมพี่มีนบอกได้ไหมตอนนี้
อุบไว้ก่อนดีกว่าไปรอดู
อุบไว้ก่อน
ฮะ
ถ้าบอกตอนนี้มันก็จะแบบเป็นการ spoil เกินไป
ไม่มีใครดูแล้วฮะบอก
ถ้าบอกตอนนี้อ้าวเหรออ้าวจบแล้วนะสิปะโถนะฮะกลับมาถามนักแสดงกันบ้าง
ใช่
ความรู้สึกที่รู้ว่าเราจะต้องกลับไปถ่ายทำ part 2กลับไปเป็นบรรยากาศออกกองอีกครั้งเป็นยังไงบ้างพีพีครับ
ที่จริงก็ รู้สึกดีใจนะที่ได้กลับมาร่วมงานกับพี่ๆทุกคนอีกรอบ แล้วก็ รู้สึกท้าทายมากขึ้น เพราะว่าตัวละครอ่ะมันก็
อืม
เหมือนไม่ได้โตขึ้นมาแล้วอย่างเงี้ยครับเออมันก็จะมีความใกล้เคียงเรานิดนึง
ครับ
ก็รู้สึก ดีใจแล้วก็ท้าทายครับ
คือมันก็ท้าทายเพราะว่าบท วัยของโอเอ๋วเนี่ยมันจะโตขึ้นมาใกล้เคียงกับเราอีกหนึ่ง step
ใช่ใช่ครับ
ประมาณนั้น ส่วนกิ้นโอ้โหน้องรักผมคนนี้ชอบการออกกองมาก <laughs> มาพูดกับผมทุกวันโอ้โห ผมใส่สุดแล้วว่ะพี่เรื่องนี้นู่นนั่น
อื ม
เป็นไงฮะ part 2เป็นไง
ก็จริงๆผมว่า ความโชคดีอย่างหนึ่งของเราคือเหมือนกับว่า พอเราถ่ายจบ part หนึ่งใช่ไหมครับเรามีโอกาสได้เหมือนกับว่า เห็นมัน on air เห็นมันเดินทางจนมัน on air ครบแล้วเหมือนกับว่าเราเลยได้รับกำลังใจที่เหมือนกับว่าทุกคนมาแล้วก็เหมือนกับว่าเราจะได้เห็น feedback อะไรเงี้ยมันเลยมัน เหมือนมันเป็นกำลังใจจริงๆนะมันเหมือนทำให้เราอยาก การถ่าย part สองของเรามันจะ มีความสุขมากแล้วเราอยากจะทำมันให้ดียิ่งไปกว่าเดิมยิ่งไปกว่าเดิมนี้
เพราะว่าตอนที่ถ่าย part หนึ่งเรายังไม่รู้เนาะว่าผลตอบรับมันเป็นยังไงเราแค่รู้สึกว่าเราทำในสิ่งที่เรารัก
ใช่ ใช่
ทำงาน craft ทำซีรีส์ทำละครทำการแสดง แต่ทีนี้พอ part 2เนี่ยเราได้รับความรักที่ล้นหลามจากแฟนๆมันน่าจะทำให้การทำงานใน part 2ของพีพีแล้วก็บิวกิ้นรวมถึงพี่ๆผู้กำกับทุกคนพี่บอสด้วยเนี่ยมันทำด้วย อยากตอบแทนในความรักนี้ให้กับทุกคน
จริงๆก็มาตั้งแต่ part แรกแล้วเงี้ยตั้งแต่ก่อนจะทำ part แรก ก็มีแล้วเหมือนกันเลยแต่ว่า พอได้พักเราได้เหมือนกับว่าได้มาเติมพลังแบบนี้มันเหมือนกับว่าเราก็ เหมือนได้ reset ตัวเองใหม่แล้วก็แบบพร้อมลุยต่อ
เยี่ยมเก๋กูดไปเลยนะครับถามพี่บอสต่อดีกว่านะฮะคือทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยก็ขอเรียกรวมๆว่า BKPP Projects ก็แล้วกันนะครับซึ่งหลังจากนี้เนี่ยหลังจากมี part 1มีเพลงประกอบมี part 2แล้วเนี่ย จะมีอะไรต่อไปจากนี้ไหมครับพี่บอส
ก็ หลังจากที่หลายๆคนก็รู้กันเนาะว่าเดี๋ยวเดือนมกรานี้ก็จะมี fan meet ก็งานต่อไปของ BKPP Project เนี่ยก็คือ fan meet แต่ว่าตอนนี้บัตรมันขายหมดแล้วเนาะแต่ว่ายังมีอีก
ครับผม
2 ช่องทาง
ครับ
ให้ยังได้รับบัตรกันอยู่ ช่องทางแรกคือเดี๋ยวจะมีสปอนเซอร์เขาจะมาแจกบัตร
พี่ใจดี
ก็เดี๋ยว แฟนๆก็รอติดตามกันช่วงเดือนมกรานะครับ
ครับ ครับผม
ก็อีกช่องทางหนึ่งคือเดี๋ยวจะมีบัตรไลฟ์
มีบัตรแบบดูทางอินเทอร์เน็ตแบบดูไลฟ์ด้วยแต่ว่าช่องทางเดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่ง
ใช่ ต้องติดตามที่เพจนาดาวนะครับ
ครับผมใครกดทันบ้างฮะ fan meet ในครั้งนี้ขอดูมือหน่อย นี่ทันกันใหญ่ ใครกดแล้วเอาไปขายบ้างฮะ โอ้ยโอ้โหยังกล้ายกมือกันอีก เอ๊ะมันยังไงใครไปซื้อต่อคนอื่นมาบ้างฮะ มีหมดเลยนะเดี๋ยวยังไงตอนช่วงมกราคมนี้เจอกันแน่นอนมีพิธีกรหรือยังฮะ
ครับ
อะไรนะ
คุณไง
สนใจไหมสนใจไหม
ผมเฮ้ยบ้านะมันจะเป็นผมได้ยังไงเล่าจะบ้าเหรอ พี่มีนครับ part 1เนี่ยก็มี documentary ด้วย part 2นี้มีไหมครับ
มีฮะ
โอ้ face shield กระแทกไมค์ด้วย
มีฮะ
มีแน่นอนนะฮะเต็มอิ่มกี่ตอนนี้ครับ
กี่ตอนยังไม่รู้เดี๋ยวไปรอดู
โอเคซึ่ง part 2เนี่ยก็จะมีประมาณ5ตอนเอา documentary อีกสัก30ก็แล้วกัน
เยอะไปหรือเปล่า
ดูกันให้ตาแฉะไปถึงปี 2022 กันไปเลย
คือเอาฟุตมาฉายเหอะไม่ต้องตัด
เอาฟุตแบบ uncut มาแบบเรียงกันไปเรื่อยๆนะครับ
อะไร take ต่อไปเลย
พี่พีมีอะไรอีกฮะ
ก็อาจจะมีเพลงประกอบซีรีส์เพิ่มอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ คือน้องพีพีจะบอกว่าตอนนี้ยังไม่พอ นะ
ใช่
ตอนนี้มีทั้งหมดกี่เพลงละ
อ๋อ
4-5 เพลงได้
4-5เพลงมาฮะ
ตอนนี้ประมาณ จริงๆเป็น3แต่ว่ามีหลายเวอร์ชันหลาย
อ๋อมีหลายเวอร์ชัน
ใช่
เวอร์ชัน
นะฮะ
ใช่ใช่
ก็เป็นซีรีส์ที่มีเพลงประกอบเยอะที่สุดในประเทศตอนนี้แล้วนะฮะ แล้วก็ part 2เนี่ยก็จะทำเพลงประกอบอีกนะฮะอ๋อโอเคซึ่งจะได้ฟังเสียงพี่พีไหม
ก็ต้องรอติดตามแล้วกันครับ
ก็มีกันอยู่2คนนะครับไม่ผม <laughs> แต่ก็ต้องได้ยินเสียงใครสักคนนะฮะ
ไม่ใครก็ใครก็ต้องร้องอะเนาะ
ใช่มันก็มีกันอยู่2คนนี่แหละ
เดี๋ยวมันก็จะมีเดี่ยวบ้างคู่บ้างอะไรกันไป
ใช่ถัวกันไป
นะครับ อ่ะสุดท้ายมีอะไรไหมครับพี่กินแย้มแย้มหน่อยแย้มแย้ม
ยังมีอีกฮะอันนี้นำเสนอโดย Daddy ยงทรงยศ
เฮ้ย
ว่านันท์ครับผมเป็น photobook ครับ
เอาแล้ว เอาแล้ว แถวข้างหลังบอกยกกระเป๋าตังค์มาเท่าไหร่เท่าไหร่
อ๋อ
นี่ผมเห็นเท่าไหร่ตอนบอกมาตอนนี้เลย
ใช่เดี๋ยวจะมาหลังจบ part 2ครับผม
ก็ เตรียมติดตามนะครับไม่ว่าจะเป็น fan meeting นะครับมี documentary ด้วยเพลงประกอบอีกมากมายแล้วก็ photobook นะครับของแปลรัก Part 2 นะครับสุดท้ายเลยครับทุกคนครับอยากจะบอกอะไรกับทุกคนที่อยู่ในงานแฟนโทเปียแห่งนี้ครับเริ่มจากพี่บอสกันครับ
ครับก็ พี่ขอขอบคุณก่อนแล้วกันเนาะขอบคุณทาง LINE TV นะครับที่ให้โอกาสให้กับทางนาดาวได้ทำซีรีส์เรื่องนี้เกิดขึ้นจนแบบเป็นที่ชื่นชอบของแฟนๆทุกคนนะครับแล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนมากเลยที่ติดตามทั้ง 5 EP มาตลอดเนาะแล้วก็ถ้าใคร อยากดูต่ออยากอินต่อก็ไปดูบน LINE TV ต่อได้แล้วก็ฝาก part 2แล้วก็ฝากพี่มีนด้วยนะครับ
พี่มีนขอฝากจริงๆนะขอเสียงตบมือให้กับพี่มีนด้วยนะฮะ กดดันนะฮะ มาถึงพี่มีนฝากตัวเองบ้างครับ
ก็ ฝาก <laughs> เครียดมากฮะ
สั่น
กดดันมากฮะก็ฝากตัวเนี่ยฮะฝากอย่าไปเผาบ้านผมแล้วก็ <laughs> รอติดตามชมฮะ
ครับผม พี่พีครับ
ก็ก่อนอื่นก็ขอบคุณทุกๆคนตรงนี้ด้วยนะครับ ที่ติดตามแปลรักฉันด้วยใจเธอนะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่ปิง พี่ยง พี่บอส พี่เบล แล้วก็พี่มีนด้วย ที่ มอบโอกาสดีๆอย่างนี้ให้เราสองคนครับผม แล้วก็ขอบคุณ LINE TV นะครับ ก็อย่าลืมติดตามเป็นแปลรักฉันด้วยใจเธอ part 2ที่ LINE TV นะครับ วันแรกวันที่ 11 มีนาคม 2021 นะครับ บน LINE TV เท่านั้น
สุดท้าย เทพบุตร ฝากเข้าไป ลูกฝากเข้าไป
จริงๆเหมือนกันเลยครับอยากขอบคุณ LINE TV เหมือนกันครับแล้วก็ ขอบคุณ พี่ยงพี่ปิงพี่บอสพี่เบลครับผม พี่ มีน แล้วก็พี่ทีมงานแปลรักทุกคนที่เหมือนกับว่า ตั้งใจจนมันออกมา ดีครับผมแล้วก็ ฝาก part 2ด้วยครับผม
ครับผมขอเสียงปรบมือให้กับพี่บอส พี่มีน บิวกิ้น และก็พีพีด้วยครับ ก็ขอฝากทุกคนนะครับ ติดตาม BKPP Projects ด้วยนะครับ ทั้งซีรีส์ part 2แล้วก็ทุกชิ้นงานที่จะทยอยออกมานะครับ